เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอก่อนไปไหนก็ไปไปรอก่อนไปเดี๋ยวกูจัดการเองรอข้างบน
เลือดเหลือหลอดครึ่ง
หลอดครึ่งหลอดครึ่งไม่ต้องมาเลย เออ ไอ้จัดการไอ้สองตัวนี้กันไอ้พวกขี้เสือกทั้งหลายเนี่ย
ไม่ไหววะหลอดครึ่งเนี่ยโดยเฉพาะ creeper
มาแล้วมาแล้ว
อาหารก็ไม่มีกินด้วยแย่
จีป่าลาตูดตูดเออตูดตูดตาหลับตาลาตีอย่างข้างหลัง
ตาลาป้านะแต่แต่แต่นะเอาอยู่ไหนล่ะ
ซอมบี้อย่ามายุ่งได้ไหมซอมบี้เฮ้ยอย่าวิ่งตกดิพวกหายากสัตว์เอาแล้วมึงหายไปไหนทีนี้
อันนี้อยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่ในน้ำในน้ำในน้ำ
<laughs> ตลกอะไอ้นั้นม้าไอ้สัตว์เนี่ย
เออตกใจตกใจซอมบี้ซอมบี้อย่าเข้ามา
เอ้า แม่งหายไปเลยโอ้ยตรงนั้น
อย่าเข้ามาอู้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 
มาดิ มาดิไอ้สัตว์
อยู่ไหนอ๋อนี่ไงเอา
เรียบร้อยเอ้าไม่ได้เลยโอ้
อ่า เลือดเหลือหลอดเดียว
เสียงอะไร
ฮะ
บ้าเป็นลัง
อะไร
creeper มันลอยหน้าบ้านมันจะทำประวัติศาสตร์ให้เป็นจริงอีกครั้ง <laughs> อยู่หลังคาเลยโห อย่าจองล้างจองผ่านเลยกูนักหนาวะ creeper มาดิสัก คุยใครกลัวมึงดอกมาดิ เอาหาย <laughs> เย็ดละหอยตรงนี้ โอ้ยว่ากูไม่เห็นนะลูกมาเออ มาเบย นะคะนะคะนะคะดาวไรเจอร์นะเอ้าหลบได้อีกนะโอ้โหโอ้เป็นตะไฟเหรอมึงนี่แน่มึง
อุ๊ หลบอย่างเทพ รู้จักเปล่าหลบอย่างเทพอะ
สัตว์กูรู้จักแต่มูเมนต์อิสระครับศาสตร์
เบาเบา
เสียงเบาป่ะอ๋อก็กูพูดเบาเองตะกี้
เออ เบา มากเลย
อ๋อเหรอ จริงเหรอไม่ตะกี้เขาพูดเบาเอง
เออ
โอเคได้ Eye of Ender แล้วเอามาเร็ว เบสโรดดิ
มีอาชีพปรุงยาไหม
มีแต่ว่ามันไม่ใช่อาชีพหลักไง ก็รีบ
งั้นขอหน่อยละกัน
รีบรีบเล่นรีบรีบจบก็จะได้อันนั้นไง เบสโรดเนี่ยเอาไปใส่อันนั้นเอาไปใส่อันนั้นเอาไปใส่กับ ดวงตา Ender มา
มันตายเดอร์มาไหนลูกแก้วเขาเรียกว่าไข่มุกเอนเดอร์เว้ย
อ้าวเหรอเออพูดผิด
ไม่เอเอคำว่าโพแปลว่า อะไรวะแปลว่าอะไรวะ
Eye of Ender ไอสัตว์ดวงตาดวงตาแห่ง Ender อ่ะเออ หมายถึง Eye of Ender เอ้าเอ้า โอเค
บาร์โรสเทเอา
โอเค
เอามาดิเอาของเต็ม
ให้เอาเจริญมาก่อน
เอาท็อตไป
เฮ้ยทอชโดนไหม
เอา ลูกแท่งไฟไหมค่ะ เอามา เยี่ยม
ดอกกุหลาบน้อยเอ้าดอกกุหลาบอ๋อลืมไปกูวางทิ้ง
แครอทเอาไป แครอทเอาไปกินดีกว่าโอ้ เพราะไปแล้วมันก็ดูทุเรศถ้าเราจะ มันก็ทุเรศไม่ก็ไม่ทุเรศนี่หว่า
เดี๋ยวกูจะไป หาวัว จะไปหาวัวกับกูไหม
ใจเย็นใจเย็นพวก
ข้าวไม้โคตรไม่คุ้มเลยให้จะบอกให้ จริงนะคะ
มันก็แล้วแต่ โอ้แหลก
เอ๊ะดอกไม้อะไรอะอยู่ตรงนั้นอะดอกไม้อะไรอะ อ๋อดอกกุหลาบนี่เอง
อืด ดอกทอง
เฮ้ยเฮียแม่งไม่สุภาพสัตว์เอ้าไอ้ที่กูพูดตะกี้มันก็ไม่สุภาพเหมือนกันนี่หว่า
โอเควางไว้ตรงนี้มันจะเท่ดีไหมเนี่ย โอเคไม่เท่ก็อย่างน้อยก็ใช้ได้
เราก็ไม่ได้ไปด่าใครนะเราก็พูดกันเองไงดอกทงดอกทองเลย
เฮ้ย
จะไปพูดอะไรกับเอาซอมบี้อยู่ในซอมบี้อยู่ในลูกว่ามา
ทุเรศ
แต่จะไปพูดกับใครไปพูดกับผู้หญิงเขาไม่ใช่เรื่องนะฮะ
ปอมแปดช้างมาเลยอ่ะ โอ้แปดช้างลื่นมาก
แปดช้างลื่นเนี่ยโอ้โห
เออ โอ้โหสุดยอดลื่น
เอ๊ะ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 นั่นมันเสียงอะไร
แปดช้างลื่นมากเอา เข้าไปชีวิต
วัวหาไม่เจอวัว
อยู่ไหนเดี๋ยวใจเย็น
ทีพีมาสิเฮ้ยไม่เอาไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านด้วยหาวัวให้เห็นเนี่ย นี่เรื่อง
ขอขออะไรดี ขอแหวนทองแดงผูกมือน้องข้า
เอา
ขอช้างขอม้าให้น้องข้าขี่
ช้างขอม้าให้น้องข้าขี่ขอเก้าอี้ให้น้องข้านั่ง ขอเตียงตั้งให้น้องข้านอนขอละครทองเนื้อเก้า
เอ้ย ไม่เกี่ยวกันละ โอ้ เราจะคราฟสิ่งที่มีชื่อว่า เอาอยู่ไหนวะ ดาบเพชร แต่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 
ดาบเพชร มึงแตดยัง
แต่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 
มึงแตดโอ้เจอแต่ใกล้
แต่แต่แต่
เจอแต่ใกล้ ใกล้ร้องเสียงดังมากใกล้
เรามาใกล้เราจะ
ใกล้เสียบดอเอ้าเว้ยโชคดีไปนะมึงออกบัตเตอร์ไฟแต่
โอ้โหไดมอนด์ซอส
ตบไม่โดนหัวชิบหาย
นี่ครับเราได้ดาบเพชรมาแล้ว เริ่มไม่ลื่นละเริ่มไม่ลื่นละ
เยี่ยม <laughs> ได้ดาบเพชรแม่งไม่ลื่น เอามึง
สิบสิบ
ไหนๆก็ไหนๆละ
12ช้างเลยเอา
12ช้างบ้ามันยิ่งจะแหลก
โอ้โหลื่นลื่นขึ้นนิดนึง
ตลกแล้ว
เอ๊ะลื่นลงนิดนึง เอ๊ะลื่นลงไม่ใช่เรื่อง option listing อ่ะ10แปดช้างเหมือนเดิมเอา
โอเคเดี๋ยว กูลองก้าวช้างบ้าง
ลื่นขึ้นกว่าเก่าอีกนะ
เออว่ะ <laughs> ทำไมมันเลื่อนวะหัวเมวะ ลื่นแล้วแม่งก็แหลกพอลื่นปุ๊บแหลกปั๊บ
ลื่นปุ๊บเราก็เจ็บปั๊บโอเค
เฮ้ยวัวไม่มีเลยว่ะแม่งในป่าหาวัวยักษ์มัก แม่งทางไปเรียบเลย
ก็
มาเป็นต้นไม้ใน
เอาเก็บเข้าไปเก็บเข้าไป เก็บเข้าไป
พ็อกเก็ตของกูสินะ
โอเคเอาขึ้นมาไว้ตรงนี้เก็บเข้าไป เก็บเข้าไป
เฮ้ย หมาป้าหมาป้าหมาป้าไม่มีกระดูกหมาป้า
เฮ้ยหมาป้าหมาป้าเราด้วยเราด้วยเราหมาป้า
หมาป้าอะ
อยู่ไหน
อย่าเพิ่ง
อยู่ไหน
x 1500 -1570 y 63 z 2900 x 2091โอเค
ได้เลย ได้เลยเดี๋ยวเดินไปหา
ตอนนี้อยู่ที่ไหนบอกมาเดี๋ยวเขาจะพาเดี๋ยวเขาจะมาด้วยเขาจะไปหาเพื่อน บอกมา เอา มาอย่างนี้กูจะกลับบ้านไงล่ะโอ้ลูก ลูก โอ้เอาเหอะลูกโอ้
หมาป้าหมาป้า
มาป้าอยู่ทางนั้นน่ะมาตามมาดิ
หมาป่า
เอา ยืนนิ่งเลยมาตรงนี้
เอา
เนี่ยเดินไปทางนั้นน่ะเดินเฉียงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ
หมาป้าหมาป้า อยู่ไหน
ตรงริมน้ำอ่ะตรงริมน้ำอ่ะมัน enjoy เหอะ enjoy เหอะกันอยู่น่ะ
โอ้ยน่ารักมากหมาน้อย หมาน้อยของข้าของข้า ฮ่าฮ่า
เอ้านี่มึงยังไม่ได้หมาป้าใช่ไหมเนี่ย โอเค
โอเคได้สามตัว
โหไม้เต็มบ้านหลานเต็มเมืองเอ้ยไม่ใช่ ไม้
สี่ตัวสี่ตัว
รู้แต่ว่าไม้เต็มเลย
สี่ตัว
เฮ้ยข้างบนนั้นมันคืออะไรอ่ะอ๋อไม่ใช่โอ้มึงโด้มาเลยนี่หว่า
ฮะ
มึงเอามาเลยนี่หว่าถ้ากูเผลอตีมึงเข้าไปมันลุมกัดกูตายเลยนี่หว่า
สี่ตัวเอง ไอ้ตรงนั้นอะไรอ่ะภูเขาอะไรอะ
เออภูเขาไม่ต้องมายุ่งกับมันกลับบ้านเนาะ
บ้านอยู่ไหนเรา
ตามมา บอกแล้วไม่ต้องทีพีเดินกันหาเอา follow me เอา
เอ้ย
นิ่งเดียวมาดู
go go let's go
ปรับเป็น6 ชั้งเหมือนเดิมดีกว่า เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากเอา7ชั้งดีกว่าเออ
เอ้ย เอ้ยเอาเจ็ดช้างรวมกัน หกช้างก็ได้เอา
เอา นิ่งเลยมาเร็วๆ6ชั้งมาตรฐานสุดแล้ว normal เลยแหละดีสุดแล้ว
เร็วเร็วๆไปไหน
Follow me อันนี้กูเดินมั่ว
เอา
เออหน้าตามมาเชื่อต้องเชื่อใจกันสิเพื่อนเพื่อนต้องเชื่อใจกันนะเพื่อน
ถ้าไม่มีความเชื่อใจก็อยู่ด้วยกันไม่ได้
ใช่โหแม่งสุภาษิตต่อซาซาเรียนหาย
พูดแต่คลิปที่แล้วแล้ว ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว
หล่นเอ้ยหล่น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  follow me
งำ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 
follow me นะจ๊ะ follow me
อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยอยู่หลังมึงแล้วกูรู้จักไหม Blink Dagger เออไม่ใช่ลิกิมารุ Blink Strike เออ
เขาเรียกเขาเอ้ยล่วงล่วงล่วง เขาเรียกเขาว่า
เออ
อะไรวะมันชื่อว่าอะไรวะ เอที่มันหายตัวได้อะมันชื่อว่าอะไรวะ
Master อะไร ลิกิมารุไง
ริกิมารุ
เออ
โคตรคิวเลย
มาดิ นี่มึงเล่น .A กับเขาด้วยเหรอ
แต่ข้อเสียของริกิมารุในเทอร์เรียก็คือกูเห็นเลือด
จริงๆอันนั้นมันเฮี้ยมากเลยนะ มันเฮี้ยมากมันที่มาก
โอ้ย เอ้ากาเวล
กดบ่ติด
ทางไหนอะทีเนี้ย ทางไหนอะ